ดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพื่อนพิม ชาแนลนะคะ มาดูกันในกล่องนี้ฉีดสเปรย์ทิ้งไว้แล้วนะคะฉีดสเปรย์ทิ้งไว้เรียบร้อย มาดูว่า ของที่เราสั่ง มานะคะ จากน้องชายน้องสุรชัยนะคะสุรชัย มูลวังหรือเอสุรชัยชาแนลนะคะ อยู่ตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนา อำเภออะไรจ๊ะ อำเภอพัฒนานิคม ลพบุรีฮะอ๋อส่งจากลพบุรีเหรอจ๊ะ ส่งจากลพบุรีนะคะ พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะส่งมาตามบ้านเลขที่ของเราเนาะ เคลมไวในวันถัดไปนะคะ เคลม next day อันนี้สั่งส่งมาเมื่อวาน วันนี้ก็ได้รับเลยนะ รวดเร็วทันใจค่ะ ทุกคน รวดเร็วไปไหน รวดเร็วไปไหน อันนี้จะเป็นปลาแห้งปลาแห้ง น้องก็บอกฝนตกฝนตกทุกวันเลยนะคะ กว่าปลาจะแห้ง มาดูกัน ว่าได้ครบไหมตามที่ มีออเดอร์กันมา โอ้ยหอมหอมหอมนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนแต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 นตานตะระตะตาตะระตะตาตะระตะตา มาแล้ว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  มีอะไรบ้างโอ้ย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  โอ้ย หอม โอ้ยแหนมส้ม นี่ทุกคน ทุกคนจ้าแหนมส้มจ้าเอ๋พาแซบ นี่จ้ะ แหนมหมู โอ้จะกินทันไหมเนาะดูซิดูซิ แหนมหมูพาแซบหนึ่งห่อ สองสองสี่หกโอ้ สองสี่หกอันนะคะ โอ้ หกอันหกอัน โอ้ แหนมหมูพาแซบนะจ๊ะ ก็นี่ปลาจ้า โอ้ปลาเขาแนะนำมาบอกว่าให้ทอดปลาก่อนเนาะให้ทอดปลาก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลย ปลาหอมออกมาแล้วนะจ๊ะหอมฟุ้งเลย นี่นะจ๊ะหอมออกมาแล้ว ปลาส้มนะจ๊ะปลาส้มแผ่น โอ้ปลาส้มแผ่นแล้วก็ ปลาตากแห้งแห้งจริงๆเลยนะจ๊ะ ปลาตากแห้งแห้งจริงๆเลยเนี่ย แห้งแบบกรอบเลยถ้าทอดนี่ทานก้างทานอะไรได้ด้วยเลยนะคะ อ้าวปลาแห้ง โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ส้ม ปลาส้มอ๋อแล้วไปปลาส้ม ปลาส้มปลาส้ม ปลาส้มปลาส้มนะคะ ปลาส้มอันนี้นี่ ปลาส้มเป็นตัวนะคะเป็นชิ้นนะคะปลาส้มชิ้น ปลาส้มชิ้นโอ้โหปลาส้มชิ้น เนี่ยถุงละ50 บาทค่ะทุกคน โอ้ปลาส้มชิ้น75เนาะ ปลาส้มชิ้น75โอ้ทานกัน นานเลยนะคะเนี่ย ปลาทอดปลาทอด ปลาทอดครั้งต่อไปต้องสั่งปลาทอด ปลาทอดเก็บได้ แต่เปรี้ยวๆนี่ต้องทอดเก็บไว้เนาะ ต้องทอดเก็บไว้ถ้าไม่งั้นแล้ว อยู่ไม่ได้นานเนาะ โอเคได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้ะนี่จ้ะ เยอะเลยทั้งหมดนี่500นะคะรวมค่าส่งด้วย โอ้500 บาททานแบบนานเลยเดี๋ยวจะแบ่งคนอื่นบ้างแต่ไอ้เปรี้ยวๆเนี่ย จะต้องทอดเลยเอาไว้ทอดพรุ่งนี้นะจ๊ะ พรุ่งนี้ดีกว่าทุกคนทุกคน วันนี้จะทันไหมวันนี้ไม่ทันแล้ว กำลังดูเพื่อนๆไลฟ์สดอยู่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไม่มีเวลานะจ๊ะ แหนมนี่ก็ ต้องไปหาผักหาอะไรมาเนาะ อ๋อ โอ้เยอะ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  ไม่ทันกันเลยไม่ทันกันเลย เอ๊ะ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 นะจ๊ะนะจ๊ะ ปลาทอด อันนี้ชอบที่สุดค่ะ ปลาแห้งนี่แห้งจริงๆปลาแห้งนี่แห้งจริงๆนะจ๊ะทุกคน พรุ่งนี้เราค่อยมาเปิดกล่องอีกรอบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพวกเป็น ทั้งหมดนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ แต่พรุ่งนี้เราจะทอดเก็บไว้ แหนมเขาก็ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่อะไรเลย จะสังเกตได้ว่าสี แหนมหมูก็จะเป็นขาวๆนะคะ คือสุกแล้วอันเนี้ย แต่ว่าไม่ใส่อะไรเลยเนาะไม่ใส่สีมันจะไม่แดง มันจะไม่แดงแล้วหมูก็ไม่มีหนังด้วยนะคะชนิดที่ว่าไม่มีหนังหมูเนาะ ก็เนื้อล้วนๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก จ๊ะเอ๋พาแซ่บ ปลาส้มนะจ๊ะ จ๊ะเอ๋พาแซ่บปลาส้มอันนี้ปลาส้มแผ่น ปลาส้มแผ่นนี่น่าจะต้องทานก่อน ต้องทานก่อนทอดก่อน ปลาส้มแผ่นทอดก่อนทอดก่อนกันเลยนะจ้าทุกคนทุกคน นอกนั้นก็ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ทอดก่อน จะทันไหมเนาะถ้าจะทอดตอนนี้ อ่ะ ปลาส้มแผ่นทอดกันเลยทอดกันเลย ไปดูกันนะคะจะทอดเลยทอดเลยส่วน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เก็บไว้ทอดเฉพาะปลาส้มแผ่น ไปยกกล้องกันไปเลยนะคะทุกคน ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้านะปิดประตูบ้านแล้วจะทอดได้ไหมเนาะ อ๋อเราไม่ได้ทอดเราอบไว้เนาะ เราก็ตั้งกล้องแบบ ง่ายๆกันเลยเนาะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมคะ กล้อง นี่นะคะเตา <laughs> กระทะกระทะโอ้ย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  ตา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  เราเห็นเตาไหมคะอยู่ตรงนี้ เตาอยู่ตรงนี้เห็นไหมจ๊ะทุกคน เตาเห็นไหม อยู่ใกล้ๆทอดก่อนเลยนะจ๊ะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่น ดีไหมคะทุกคน อ้าว เราจะเปิดเตายังไงจ๊ะอ๋ออยู่ฝั่งนี้นะคะ <laughs> อยู่คนละฝั่ง โอเคโอเค ทอดกันสักนิดหนึ่งเพื่อความ พิชิตความอร่อยทดสอบทดสอบ ขอเดินผ่านก่อนนะคะทดสอบ ตาตาตา เหมือนเดิมนะคะเครื่องมือทำมาหากิน มาแล้วมาแล้วเครื่องมือทำมาหากินตั้งเตา มองเตาเห็นไหมเนาะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า เนี่ยค่ะ เห็นอยู่นู่นมุมนู่นนะจ๊ะเตา <laughs> เลื่อนมาเลื่อนมา อาจารย์อาจารย์ อ่ะ ให้อยู่ไกลจาก กล้องสักหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคน ใส่น้ำมันนิดเดียวเลยทอดแบบแค่ อบนะคะอบกับกระทะ ไม่ได้ทอดแบบน้ำมันท่วมนะคะเพื่อนๆเนี่ยน้ำมันแค่ ทั่วทั่วกระทะ แล้วเราก็ปาลงไปแค่นั้นเอง วิธีการจะไม่ให้ ปลาแข็งกระด้างเนาะ ไม่ต้องทอดแบบกรอบๆเราก็เนี่ยค่ะ ในปลาส้มเนี่ยนะคะก็จะมีน้ำเห็นไหมคะเราก็เอาน้ำเนี่ยค่ะใส่ลงไปในกระทะด้วยเนาะ แล้วเขาก็จะสุกพอดี จริงแล้วทานทำง่ายนะคะ นี่ลงไปเลย คุณพิมจะใส่เนื้อน้ำปลาลงไปด้วยนะคะน้ำลงไป แล้วเราก็จะปิด ฝาปิดฝา ปิดฝานะคะปิดไว้ก่อนล้างมือนิดนึง ปลาก็สุกง่ายนะบางคนก็ทานกับ พริกสด หัวหอม ต้นหอมผักชี ทานสดๆได้เลยค่ะ โอ้ยหอมพริกหอมพริก หอมพริกสดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ หอมพริกสดแล้วทุกคน แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วเนี่ย ใกล้สุกแล้วนะจ๊ะ หอมพริกสดหอมพริกสด เดี๋ยวเราจะใส่หัวหอมลงไปนะ มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำวันนี้บาปนำนี่ค่ะหอมแขกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป ที่มาไม่เจอ นวลมา โอ้จริง วันนี้อยู่ในครัวทั้งวันเลยนะจ๊ะ พอดี น้องเขาบอกว่าปลาส้มให้ทอดก่อนเลย เราก็ต้องทอดตาม ผู้มีประสบการณ์นะจ๊ะ มาตามมา ทาน โอ้ที่ใหญ่ มา ที่อ้างว้าง อารมณ์ อ้างว้างแม่เอ๋ย ที่เอ๋ยให้จำวิญญาณ นวลน้องไม่มา หัวหอม ที่พาอุรา ระบา เจ้า ต้องใจบังนี่น้ำจะแห้งละ ถ้าน้ำมันแห้งก็สุกเลยนะคะ ความชม ขอจงใจตรง ความสิ้นหวัง คงจำไป นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่หอมแขกหอมแดงที่เราหั่นลงไปนี่นะจ๊ะ ใส่กันเลย ตารัก ที่ใส่ สาขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปซื้อพริกขี้หนูสวนมากับต้นหอมผักชีอะไรต่ออะไรเนาะ เรียบร้อยก็ ทานกันเลย รอหัวหอมหอมหอม แค่นี้แหละ เยอะมากเยอะมาก ฝาไว้คือเก่าปิดฝาไว้คือเก่านะจ๊ะ สวงจอมใจ เทพารักษ์ ร่มใสสาขา พุ่มสมพระนางน้องมา โอ้โอโอ้โอ ให้ข้าเถิดนะพระไส มีน้ำตา ข้าลังรินจากใจ ขอลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนา สร้างอาจมโน ไทย ยอมแม้สิ้นใจ เป็นสวงในปวงเทวา คอยเจ้า แม่เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลังลารากไม้ งาม นี่ค่ะทุกคน ดูนะคะ ให้ดูให้ดู ใช่หรือเปล่าเนาะ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้วนะคะ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งจะทุกคนทุกคน นี่นะคะจืดขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทอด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  เนี่ยเราเอาแค่ หัวฟูเลยค่ะวันนี้อยู่ในครัวทั้งวัน เรา ผัดหัวหอม หอมหอมเหลืองเหลือง ก็ใช้ได้เลยนะจ๊ะ เหลือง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 ค่ะทุกคน หอมฟุ้งเลยค่ะ เนี่ยน้ำที่อยู่ในถุงปลาส้มไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ พอเราทอดเขาก็จะแห้งไปเองแล้วก็จะ หอมกลมกล่อม นี่หอมแดงสุกแล้ว สีเหลือง เดี๋ยวให้ดูหน้าตา ตอนสุกทีเดียวเลยนะจ๊ะทุกคน ถ้าน้ำแห้ง ก็แปลว่าสุกอันนี้แห้งแล้วนะจ๊ะ แล้วหัวหอมก็จะเหลืองเหลือง เนื้อปลาก็จะเหลืองเหลือง จบเกม วันนี้นะคะ วันนี้ ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนเห็นไหมคะ จบแล้ว จบแล้ว โอ้ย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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ จบแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เสร็จสุดแล้วเนี่ย ปลาส้มแผ่นทอดนะจ๊ะ ส้มแผ่นทอด นี่เราใส่หัวหอมแดงลงไปเนาะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ แกะกล่องมาทอดกันเลยนะจ๊ะ เพราะว่า ผู้บริหารใหญ่เขาสั่งมา <laughs> บอกว่าพี่ต้องทอดเลยนะครับ เราก็ต้องทำตามเพื่อความอร่อยนะจ๊ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยเด้อนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็เจอกัน